สวัสดีครับ พามาชมบรรยากาศทุ่งนาครับ ก็อยากให้เบิ่งบรรยากาศนำกันครับ มาครับติดตามเบิ่งนำกันครับ มาชมบรรยากาศทุ่งนายามแลงนำกันครับ ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว แสงแดดก็เริ่มบ่ฮ้อนแล้วครับ ไอ้นาเพิ่นก็เตรียมเตรียมสิหว่านข้าวครับ เพิ่นใช้รถล้อตะขาบ บดบดหญ้าลงไปครับ ก็คือเหยียบหญ้าแล้วก็ปล่อยน้ำปล่อยน้ำเข้ามาครับ แช่ไว้ครับ แช่ให้หญ้าตายครับ หลังจากที่รถบดนะครับรถบดนาไว้ครับ ก็จะมีพวกหนอนพวกไส้เดือนโผล่ขึ้นมาแล้วครับ นกก็สิมาหา มาหากินพวกหนอนพวกไส้เดือนนี่แหละครับ หลายหลายครับ ครับ ถ่ายนกให้เบิ่งครับ ก็นาเพิ่นก็แปลงใหญ่ดีนะครับ ไร่ใหญ่ เพราะว่านาเพิ่นเรียบเสมอครับ ก็เลยเฮ็ดไร่ใหญ่ได้ สะดวกครับ นาไร่ใหญ่ก็ง่ายในการเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวผลผลิตครับ เกี่ยวข้าวก็ง่ายครับ นี่ครับ ฝูงนก พอเราเข้าใกล้เพิ่นก็สิบินขึ้นแล้วครับ น้ำก็ทั่วถึงดีอยู่ครับ นี่ครับ หลังจากที่รถบดไปแล้วครับ เพิ่นเหยียบเหยียบเหยียบบดหญ้าลงไปครับ ไปครับ ย่างไปเบิ่งนกใกล้ๆนำกันครับ ช่วงแลงๆย่างชมบรรยากาศธรรมชาติครับ เพิ่นดีคือกันเดะครับ นกก็บ่ค่อยย้านคนปานใดครับ เข้าใกล้ได้อยู่ครับ คันนาเพิ่นก็บ่ใหญ่เดะครับ น้อยๆส่ำนี้แหละครับ คันนากั้นครึ่งกลางครับ แต่ว่าที่ผมย่างอยู่ก็คือ เพิ่นสิเฮ็ดใหญ่ไว้ครับ ให้รถแล่นเข้ามาได้ครับ รถก็สามารถขับเข้ามาได้เลยครับหม้องนี้ นี่ครับ เบิ่งลักษณะการบดดินครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ